ที่ อ่านะครับระวังด้วยเออข้างสนามระวังด้วยแหลมมาก็ใส่ซ้ายแล้วก็โอ้โหย แม่อัชลีมงตั้งมาใหม่แล้วก็บอลเยอะๆๆๆๆๆๆก็เคลียร์เคลียร์ไว้พ้นมาใหม่อาชลีแล้วเข้าซ้ายโอ้ย แล้วเปิดมายิงเลยครับโอ้โหย โอ้ดีเบิร์นขึ้นหน้ามาจับบอลได้มาที่เวลในลูกนี้ก็กดลูกนี้ อ่าครับแลนมาใส่ขวาโค้งๆโอ้โหยังอยู่ไอ้สุดท้ายหาบอลไปเจอมาเจออาชาลีโอ้โห คลิกโอ้โห ติดบล็อกแล้วก็สุดท้ายเขี่ยวแบบในขนาดเส้นมาสวยอ้าวครับลากจี้เขาใส่มาแล้วโอ้โห เพื่อจะทันได้ฝ่าเปิดมายัดเสาแรกแม่เข้าซองมุสาตูรับสบายไม่ยอมเหมือนกันครับแล้วก็ใส่ขวายังติดบล็อกเป็นคอร์เนอร์เปิดมาได้โคกโอ้โห มาเบิร์นต่อมาระวังด้วยมงตั้งมามาที่เวลใน แหวกมาสวัสดีครับเบิร์นต่อมายาวๆมาที่มาแล้วซอเด โอ้แล้วฟาวก่อนเสียแล้วครับทางด้านของซอเดครับเป็นชุดบาก็ซอเดมาที่กัปตันปั่นโค้งๆชงทีมมาก่อนใส่ซ้าย แล้วก็ใส่ขวาจังหวะนี้แม่สกัดได้ก่อนกับกองหลัง โอ้โหโด่งกับปิตันสับมาแล้วสับแบบหมูเลยที่เดียวเชียวแล้วก็สุดท้ายบอลแหวกมาใส่ขวาแล้วก็เรียบยังอยู่อ่าก็โตโต้กลับมาเข้ามาที่เบลไรครับอ่าแล้วก็มาไม่มีความเร็วลากจี้เข้ามาไม่ผ่านแล้วครับเอาไว้ก่อนนะครับให้คุณสิริชัยนะครับได้ชื่นอกชื่นใจอาชีพหายและลดลงด้วยตอนกูแคบ โอ้โหแล้วก็ สุดท้ายจบเกมครับ โอ้ย เออครับเงียบครับ stop your mouth โอ้ โอ้ โอ้ย เฮ้ยเงียบ เงียบ เงียบครับ อ่ะโอเคครับเข้าไม่เข้า ชมครับ โอ้โห โอ้โห โหแล้วก็ จบเกมกันไปครับรอบชิงชนะเลิศโซเดครับเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศครับและก็เป็นกำลังใจให้แล้วก็พี่ปืนนะครับแล้วก็เวลไนท์ด้วยนะครับโอ้วันนี้ประตูแม่งโคตรเหนียว